ครับสวัสดีพี่น้อง มาครับผม มาคือเก่าเหมือนเดิมครับได้เวลาหาอยู่หากินอีกแล้วครับผม มื้อนี้ลูกสาวพากินหมาล่า บ่รู้ว่าหมาล่ามันเป็นแบบใด เดี๋ยวติดตามกันเบิ่งเลยครับ เคยเห็นแต่เนื้อจุ่มหมูจุ่มเนาะ แจ่วฮ้อนไป แต่ว่าเขาว่าหมาล่าว่าซั่น มันเป็นจั่งใดน้อหมาล่าไปเบิ่งกันนะไป
ครั้งแรกค่ะครั้งแรก
ครั้งแรกเหรอ
จิ้มจิ้มพี่นิดจิ้ม
จิ้มจิ้มนั่นน่ะน้ำจิ้มอ่ะ
นี่นี่นี่
มันเฮ็ดคือเนื้อจุ่มมาล่ะหมูจุ่มมาล่ะ <laughs> ลองเบิ่งรสชาติมันแต่มันสิออก
เจอพริก
เป็นเผ็ดเผ็ด มาเด้อพี่น้องเอ้ยบ่เคยกินนี่ล่ะเขาว่าหมาล่าลองเบิ่งล่ะเด้อ
ใช่อยู่เด้แต่ว่าทำหน้าแปลก ไม่กินครั้งแรก ก็จะแบบ
ลองดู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 
ก็จะแบบแปลกๆนุ่นอ่านกินน้ำจิ้มกับพี่นิดอะ
อย่าให้เขาตั๋วได้
ถ้าอยากชิม
อ่างมันกินในเบิดแล้วแต่มันเผ็ดได้อ่าง
อร่อยอะ
อร่อยไหม
อร่อยไหมแม่ อร่อยไหมพี่เนท
น้ำกันหลายคน
ไป
เผ็ดเหรอ
ไป
<laughs> คีบมาให้พ่อจักตอนหน่อยนี่หมูลองดูสักตอนดิ
อ่านี่นี่นี่หมู มาจ้า
อุ้ยในปากชาเกะ
อย่าไปไอพริกอันเม็ดเม็ดอะ
เดี๋ยว
ไม่กัดไปดิ
มันคือ ตัวทำให้ลิ้นชา ระวังกินโดนนะ
ย้ำมาอีกอ่ะย้ำมาพี่ย้ำมาพี่
อย่าหาว่าไม่เตือน
กินก่อนเลยแล้ว
เนี่ยอีเม็ดอันเนี้ย
มันเหลือละมันหลายอยู่กินก่อนเลยมันกินเลย
อีเม็ดที่มันเหมือนพริกกลมๆ
แต่ว่าสิซิมเบิ่งอีดอก ซิมเบิ่งก่อนจะค่ำให้มันเย็นก่อนเนี่ยมาแล้วพี่น้อง มาลาว่าท่านนั่น
เนี่ยพี่นี่
เพราะว่าดูมัน
เผ็ดเผ็ดมันจะแบบชา
ชาชา
เอา แมงกระพรุน เด้อพี่น้องเด้อกินมาลาว่าท่าน
ไม่เอาฟองเต้าหู้ไปเหรอ
อาหารมื้อนี้เป็นอาหาร
มาแล้ว ของ
นี่ไง
บุฟเฟ่บุฟเฟ่
ชอบแม่
กินแบบบุฟเฟ่ครับพี่น้อง คือเก่าพี่น้องเลย
ก็ให้ทำไป
แต่ว่ามื้อนี้พิเศษเนี่ยกินอาหาร หมาล่าหมาล่า โอ้จำขึ้นชื่อเด้หมาล่าหมาล่าหมาเมื่อย
ลง นี่นะ
จะใจเอา
ขี้ขี้ขี้เออขี้ ตักหมดนี่
ชิมมันกันจะคำ
แล้วลวกให้อยู่นี่
บ่นี่ไหมหันเราลงมานี่
แล้วลวกให้เดี๋ยวลงหมอมา
มาลองมันจะคำดู
ให้ยูทูบเบอร์ก่อนให้ยูทูบเบอร์ก่อนยูทูบเบอร์ไม่ต้องเข้าไปถ่ายพวกค่อยก็พอ
ไม่เป็นไรกินไปเถอะ ลองมันก่อนพี่น้อง มาล่าพี่น้องมาล่า
สุกยังเจ็บ ช่วยมา ช่วยมาเก็บ ไหนว่าหนูสั่งข้าวเลย
ได้อยู่ได้อยู่
สั่งข้าวเลย
เฮ็ดเองก็แซ่บเดี๋ยววะ
สั่งให้หน่อย
ยังมา
จะตัน
เนี่ยเอ้ย
แม่ลงไป
เอาคำตัน
ถูกแล้วถูกแล้ว
ให้ยูทูบเบอร์เด้อ
ตักไปก่อนแม่ลงใหม่
พี่น้อง
ตักไปเยอะ
ครับ
มาลงอีกแม่
ตักไปก่อนเอาลงไปเยอะ
พ่อระวังกินโดนพริกนะ
พริกอะไรจะกิน
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอคันนี้กินมันเย็นมันบ่แซ่บมันต้องกินร้อน
อ๋อโอเคโอเคงั้นตักให้ตัวเอง
ๆลองคำตันที่รู้บัด ถ้ามันเย็นมันไม่อร่อยต้องกินแบบเปล่าๆ คำตันถึงบ่คำตันตัวบ่ไปหาตัวน้อยมานั่งโต๊ะน่ะ
มันก็น่าหมดก็ได้ตัว
มันเลยยื้อมันกินบ่ถึง ถึงอยู่บ่
ถึง
นั่นมันได้คุบเข้าเอา
มึงอะคัดตมามึงเอาขามึงเห็นนี่ความตรงนั้นนี่
<laughs>
นี่
เข้าไม่ออก
อืม
เขาแย่เขา
ขาเหยียดเข้ามาดิ
ยังไงเนี่ยไปแกนี่ให้อายของแกนี่
บ่กินไปกินไป นี่ ต้องคอยเนี่ยได้มาแล้วนี่
รอก่อน
ได้มาแล้วได้มาแล้ว
ใช่
ลองน้ำจิ้มใส่เบิ่งดู ลองน้ำจิ้มใส่เบิ่งนี่ก็ใส่ได้แล้วนะ นั่นเอาตะเกียบพอมากกว่านี้นั่น
มาล่า
หนูลงหนูลง
แม่ลงไปแล้วนี่นะ
นั่นอยู่ในหม้ออยู่ในถ้วย
อันนี้อันนี้
ลองเบิ่งก่อนอีกก่อนพี่น้องคือแซ่บแต่ว่า
นี่กำลังลงสุก
ใช่เพิ่งลง
เพิ่งลงย่าง
เพิ่งลงเพิ่งลงยัง
ยังแข็งอยู่ เบียร์
น้ำไก่ น้ำไก่ได้แล้ว เอาเลย
ตัวนี้กำลังลง
หมูกับลง
ลงทางตัวสุก
หนูมาอ่างถูกไหม นี่ไก่ชุบอะไร ก็แม่กินเจยนี่ชาลิ้นเลย
ให้คำตันร่องแล้วคำตันท่านในร่อง สุกยัง
ให้มันสุกก่อนยัง
ทางใต้มันสุกบ่
ปิ่นออกมาได้อยู่
ทางใต้มันน่าสุกกว่าน้ำมันลงหลายอยู่ที่แรก แต่ว่าน้ำมันเนี่ย
ไม่จะ
เป็นเพี้ยนๆแน่คำตันชาลิ้น
ชาอยู่ลิ้นชา
ลิ้นชา
นี่เติมเข้าไป
เอาบ่เคยกินลองเบิ่ง
ลูกซี
เขาแย่งคิวกันเขาไปกินคนเดียวนี่ อยู่ในร้านเขาอะ
สิบสามสิบสาม
หน่อยหน่อยจะหักจะหัก
มันเป็นมุมเหลี่ยมคำตันบ่ถึง
เติมมาอีกก็ได้ตอนนี้มัน
เป็นถุงนะเออ
ไม่ถึงเหรอ
ถึง
ใส่ไฟ
ต้องยกเพราะว่ามันติดนั่นน่ะ
เออเดี๋ยวอังเดี๋ยวตั้งให้ดอกอัง
นั่นนะกินไปบัดนี้
โอ้ฮอน ตาดินได้แบบ
กินร้อนๆจังแซ่บ
บ่ต้องเป่าเนาะ
อันกินเย็นอ่ะ กินเย็นอ่ะ
ลวกปากเลยว่ะ
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
กินแล้วของนั้นลูกนึง
กินแล้วเหรออร่อยปะ
เรา
ทั้งน้ำจิ้มราดน้ำตัน น้ำตันกิน
ไปได้แปลกๆว่าจะเนาะ
ครั้งแรกครั้งแรก
เราไม่เคยกิน
หมาล่าเขาเอิ้น
ทำใจทุกแล้วกินได้ได้ตัน แต่ว่าอันนี้เพิ่งเอาอันกลมๆนี่มันคือซุกยากเพราะมันมาจากของฟิต
จับก็เลยจับเอา
อันนี้
จับเอาแล้วก็ลงใหม่ ตอน เดี๋ยวให้มันสุกก่อนสุกยัง มาลองชิมอีก อร่อยนะ เข้าใจหาทำตัวเสียว่านี่น้องเกดไปหากินฮอด แถววงเวียนใหญ่ไว้เด้อนี่ บ่ใกล้เด้
ลาดพร้าวหนูก็ไปกินมาแล้วพ่อ
นั่นลาดพร้าวมันอยู่ไสละบาดพุ่นสะพานฝ้ายพุ่น
อุ้ยพูดควายไม่ชัด
บางกะปิบางกะปิพุ่นน่ะ
พระเจ้าสิมากเนาะคนไทยชอบกินหมาล่า
ต่อคิวแล้วนี่
มันฮิตช่วงหนึ่งไม่ไม่นี่
เม็ดพริกมา
พี่ตาต้องจิ้มกับพี่นิดนี่
อันนี้พริกไทยได้นี่พริกซาลิ
อร่อย
นี่เธอ
นเขาเลยสิหนีบออก
ไอ้ว่าจับบัตรคิวกินพุ่นเด้อนี่
รอเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงนะเมื่อก่อนอะ
เดี๋ยวตัวหน่อยไม่นานก่อนนะ
เดี๋ยวตัวหน่อยมานั่งเลยตัวมานั่ง
งงอะดิว่า
มานั่งกินดีๆ
กินแต่ลูกชิ้น
นี่แกนหีหมูให้พ่อได้แล้ว หมูสุกละ
เอาพักลงอีก
พักอยู่ข้างในเยอะแยะนี่แมงกะพรุนให้พ่อหน่อยนะ
ยังคุณไม่พ่อชิมหน่อย
แมงกะพรุนแมงกะพรุนแบบสุดยอดอ่ะ
30 บาทเองพ่อ
เดี๋ยว
ถูกก็นี่แมงกะพรุนให้พ่อหน่อยเก็บอันเนี้ยอ่ะหยิบให้พ่อหน่อย
ทดสอบทดสอบ
หนูฟังไปแล้ว30
พอก่อนพอก่อน ทดสอบทดสอบตั้งน้ำจิ้มราด
หยิบอะไรจ้ะ
แมงกะพรุนพี่น้องแมงกะพรุน
ไม่ชอบอะดีไม่ชอบอะดี
เฮ้
ซิมบางดูแม่งคุณเข้มบ่คะน่ะซิมอยู่
อร่อยไม่เค็ม
บ่เข้มบ่เข้ม
แต่มันบ่
ครับ
เดี๋ยวตัวก็ไปตัด ก็ถ่าไป
แมงกะพรุนกรอบๆ จุดกัดจุดกัดดี
ไป
หมูสามชั้นนะ แจ๋ว
อร่อยไหมอ่ะ
แอมมันกินสองสามเทียแล้ว อร่อย น้ำจิ้มอร่อยมากเลย
บริจิ้มน้ำจิ้มไปนะกิน
ใช่
น้ำจิ้มมันแซ่บ
น้ำจิ้มอร่อยพี่เนย
มันตัดหน้ามัน
จิ้มน้ำจิ้มอร่อย
จะได้เลย
นี่
แต่เป็นคนเฒ่าทุกแล้ว
กินแบบญี่ปุ่น
เฒ่าทุกแล้วเนี่ย
ให้ ยังไม่ได้ขี้เลยอ่ะ ทำกินเองบอกนะ ที่โรงเรียนมาบ้างน้ำนะคือตรงนั้น
ความกินปะ เอามาหมักข้างในมันเป็นเลย
อ๋อเขาเลยมัก
อ๋อไม่ชอบชีสใช่ไหม
เขาชอบแบบ
นี่ปกติว่ามากินลูกชิ้นไม่กินลูกชิ้นเลยอันนี้แสบค่ะ
อ๋อ
โอ้แต่เนื้อข้างนอกมันแซ่บเลย
นึกออก แล้วข้างในอ่ะ
หอม
ข้างในเนี่ย
ข้างในก็อร่อยเหรอ
นั่นแหละข้างในอ่ะมันหอม
ไม่ถังไง
มันเป็นนมนมชีสชีส
แมงกะพรุนเสร็จแล้วสุกแล้ว
แล้วแต่คนชอบ
ใช่แล้วแต่คนชอบ
เอามาจะต้มใหม่กิน มันยังไม่สุกเหมือนกัน
โอเคโอเค
นู่นที่สุกละ
นี่นะยายลงไป
ลงไปเลย
ลงเลยลงเลยพี่เอ็น
ลงไปเลย
อร่อย
นี่อยู่คนกิน ข้างนอกมัน แซ่บข้างในมันเป็นครีม
ร้อน ก็ลงเห็ดเข็มทองอีกได้ไหม
แล้วก่อน
โอ้โห แซ่บพี่น้อง อืม น้ำจิ้มเหรอ
ยังเกิด ยังนะบอก
ไม่อิ่มค่อยกินข้าว
อันเนี้ย อันนี้คืออะไรแก
ฟองเต้าหู้พ่อน่าจะไม่ชอบ
ไม่ตัวไหนกินว่าได้
มันจะหืน
ทำไม เหรอ
อืม
อืม
เอากินได้
ทำไมมันเหมือนวะ
มันหืนเพราะมันเป็นเต้าหู้มันเป็นถั่วเหลืองไง
มันเป็นเต้าหู้ เอาจานมาอ่ะ ว่ากินปลาหมึกว่ะ
กิน
อ่ะบ่เห็นย่างปลาหมึกกระถาม
คนเขาหมดจับพ่วงเขากินที่หลัง
เก็บของกินเออ
ที่หลัง
ของอร่อยไปกินทีหลังดิ
อย่าเห็นแนวนั้นเขาสิแย่งกิน
คือคน คือคนไปกินก๋วยเตี๋ยวไหม
เออแย่งเก็บลูกชิ้นไปกินที่หลังเขาสิแย่งกิน
เก็บลูกชิ้นไปกินที่หลัง
เบิดจากลูกชิ้นไป
เขาสิแย่งกินกินก้อนเลยอันไหนแนวแซ่บกินก้อนคนอื่นสิแย่ง
อืม
กินน้ำเยอะมันจะเผ็ด
บอกแนวหนึ่งเกินไปแนวหนึ่งทีเดียว
เขาก็หูอยู่ตัว
ตั้งแต่หนูกลับมาใช่ปะ ยังไม่ได้ยินเสียงแม่หนึ่งคน
เหรอ
ตอนไหนวะ
ทุกตอนอะที่มีโอกาส
ขยี้ขยี้กระจายกระจาย
อืม
แม่ไม่ได้โวยแม่ ชี้แจงว่าต้องอย่างนี้อย่างนี้
จัดแจงเหรอ
ต้องจัดแจง ว่าแบบนี้แบบนี้ถึงจะถูกต้อง
อะไร ฮะ
อะไร
จริงปะเนี่ย ไม่อร่อยอันนี้
มาให้ลองมึง
เห็นบอกอยากลองไง
เขาอยากลองไงเขาบ่ฮู้จักว่าหมาล่าเป็นจังได ทดลองนี่ล่ะ แต่อันนี้มันก็แล้วแต่ผู้มัก แต่ว่านี่ผู้มักจะกินแทบทุกอาทิตย์ เดี๋ยวก็ว่า
4 วันแล้วอาทิตย์เนี่ย
เดี๋ยวก็ว่ากินหมาล่ามา แล้วว่ากินหมาล่ามา
แล้วแต่คนมักเนาะ
แล้วแต่ผู้มักเฮามักบ่เพื่อนล่ะเฮามักเนื้อจุ่มพุ่นแหล้ว
เพราะว่าหมูกระทะ
อืม รสชาติมัน
กันจังสี่นะสมมุติว่าส่วนไปกินนี่ เสียเงินบ่
โอ้แต่ว่าอยู่ร้านมันมีน้ำจิ้มหลายแบบหลายอย่างให้เลือก แซ่บ
เห็นบ่เฮาว่าแบบของแปลกๆบ่เคยกินนะก็สิบ่ลองนะ กินแต่แนวกิน
เออกิน
ชาบูก็ทันได้เคยกิน
จะได้ เว้าเขา
ชาบูแล้วมันสิเป็นอะไรเผ็ดๆมันก็
จะได้เว้าให้คนฟังว่าเคยกินแล้ว
ชาบูก็เหมือนหมูจุ่มที่แม่ทำอะ
โอ้หมูจุ่มน่ะแซ่บ
แต่จืดกว่า
เอาใจประตูอะไรเราเคยกินว่ามาหลายกิน กินข้าว
เนี่ย
สิมันติดกันอยู่ตรงไหนกัน ทำไมแม่ซื้อผักบุ้งอันใหญ่จัง
แม่ไปซื้อกับยายข้างทางไงแม่ชอบแบบนี้ไงผักบุ้งแก้ว มันไม่ชอบผักบุ้งจีน
อันเบลเลอร์ อันเบลเลอร์อันเบลเลอร์
ผักบุ้งจีนมันเหนียวผักบุ้งนี้มันกรอบ
ตอนตัวก็บ่ลองสดน้ำเบิ่ง
ชอบคนกินมัน
น้ำมันสิ
เพราะว่ามัน
เป็นเสื่อนมันสิ แก้โรคแก้ไข้ได้ตัว มันเป็นยาสมุนไพรของคนจีน
ไม่รู้ได้ไงอ่ะ
ก็ศึกษามา
ต้อง
อันนี้เรื่องจริง
ต้องถูกต้อง
มันเป็นสมุนไพรของคนจีน
แต่ถ้าไปกินที่ร้านเขาไม่ให้สดนะ
ทำไมอ่ะ
เผ็ด มันเยอะกว่านี้เราใส่ไม่เยอะเราใส่ไม่เยอะที่เขาที่ร้านนะเนี่ย
อืมสุดยอดเลยน้ำอร่อยมาก
อันนี้พูดจริงพูดเล่น
พูดจริงมันจะ ออก ร้อนๆปากหน่อยเนาะ
เผ็ดเผ็ด
กินไปเรื่อยๆเนี่ยแย่ก้นตัว
ว่าพอแล้วที่ใส่ลง
เอาลงยังเบิด นั่งกินยังเบิด บางแล้วก็มากินก็น้ำจิ้มมัน
ปลาหมึก ปลาหมึกแม่อร่อยเท่าหมูจุก
น้ำจิ้มมัน
ไอ้เท่า
มันจะมีรสหวานตัด
ถ้าแมงกะพรุน
หมูมัน เป็น
มันไม่อร่อยเท่าเหมือนกระพุนนะแมงกะพรุนอร่อยนะ
แม่นบอกลองมึงอ่ะ
อืม
อันนี้มันเอ็น
ปลาหมึกก็แซ่บ
มันเป็นปลาหมึกอยู่บ่
มันเป็นจืดๆปลาหมึกแต่ว่ามันจืด
ปลาหมึก
ว่ามันพลาสติกบ่
โอ้
มันกรอบ
อ่ะเขาเอาพลาสติกเฮ็ดก็มีได้คนจีนเฮ็ดได้คือหยังนี่
หนัก
หาไม่
เจอเขาละเอียดเนี่ย เอา
อันนี้ได้เอาลงบ่
กินน้ำก็มีภาษา
ลงเลยลงเลย
เอาลงเลยให้เพิ่นน่ะนะลองอ่านนะครับเอาหมูลงให้เพิ่น
บอก
ตั้งหมดลง
กินน้ำก็มีภาษา
ซ่าอยู่มือหนึ่งสองมือแล้วแกะ
ใช่
ซ่าปาก
ไม่ช้า
ฮะ ไม่
สาโทก็
ชาแป๊บเดียวก็หาย
คือพอไป
จ้าเวลาโดนมือปานนั้นเขาก็บ่กินเด้
เนาะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
อะ
นี่ก็เก็บ
จริง ชาหายชายัง
เยอะ นี่ เอามาตาเอาในต่อไป
พูดเล่น
เขายำยังว่าไหนนะ
ธรรมดา
ไม่ถึงอะ
เฮาเศร้าเฮาคือเฮาเศร้าเผ็ดก็หาย
ไม่ถึงอาทิตย์พ่อเดือนหนึ่ง
เหรอ
ประมาณนี้
เอ้า
ไม่
สานิดเดียวเขายำในนะ
อันซ่า
ก็เลยคือสิปวดปวดหัว
นี่ให้
อืม
ยัง
พริกไทย
แม่นบอก
ไข่ ไข่มัน
คือมันเป็นน้ำกินลูกชิ้นนั่นนะบอก
อ๋อ เดี๋ยว
มาคือซีอิ๊วขาวเนาะ มาแล้วก็อุ่นเขาแล้วก็กินเขาเลย
เจ้าแก้วมาจำ <laughs> คนผสมอาหารจีน คนผสมอาหารจีน ตักมาให้ลูก
จะให้หัว
อ่ะแม่
โอ้เม็ดเยอะนี่หว่าในเนี้ย
ตักเห็ดมานำ
เม็ด
เขารู้ไงว่าเขาไม่กินเขาก็ไม่เขี่ยเขาก็เขี่ย
โอ้ มันเยอะนี่หว่าอยู่ข้างในอ่ะ อ้าวสุดยอดหม้อเล็กๆนี่แน่นในนะครับ
พี่บอลใส่เลย
พ่อใหญ่
นะ
ไปโลกเบิดเลย
มาแล้วไปคำตันน้ำเนี่ย
อ๋
เอาลงเลยกันเอาลงเลย
ย่างสิมา
ยกเท
เอาลงไม้ก็ได้เตา
ยาปาก
ยานมาท่านกินหมูเจ้าโอ้ไข่พ่อเลยถวยเนี่ย โอ้สุดยอดเลย
พอแล้ว
หันหลังให้หมูครับเนี่ย จิ้มน้ำจิ้มใช้หลายแซ่บ
อะไรวะ เรียกลงหมดหลายหนึ่ง
หมดหลาย
เดี๋ยวกิน แรงเลยเหรอ
รักให้เธอสวดสวดอย่าง
งานนี้หอด3 ทุ่มอยู่ จังไงก็ย่อย
เอาข้างไปดีอะเตา เสียบกินได้เลย หรือว่าต้องเอาลงแล้ว กินให้เตาให้เลย กินปะ
กิน กินแต่ แม่กินดิฟองก็คุยกัน
น่าอะไรอยู่ว่าเอาหรือไม่เอาเลย
หมึกกรอบ โอ้แม่งกระปุ่น
เอาเลยตัด
จิ้มเบิด
อืม
น้ำจิ้ม จิ้มอร่อยมาก
ต้องไปซื้อไก่หรอก
ต้องใส่น้ำจิ้มเยอะๆมันถึงอร่อย มันตัด เข้ากันเลยอ่ะ เขาทำมาเข้ากันจริง
เขาทำมาอะไร หนูนะเป็นคนปรุงน้ำจิ้มกับแม่
นั่นแหละ สูตรของเขานะ เขาพาเราทำไงตอนแรกอ่ะ
อิ่ม พอแล้ว
เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แล้วนี่ครับอิ่มแล้วครับ
หาปาก ปิด
กินมาให้ล่ะทดลองเบิ่ง ก็เคยกินอยู่หรอกว่าสองสามเที่ยอยู่ แต่ผู้บ่เคยกินก็นี่ก็เลยพาเขาลอง
ปากไม่เป็น
เอาฝากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเนาะ ขอบคุณครับคลิปนี้วิดีโอนี้ สวัสดีครับ
ฮัลโหลนะ น่ะลงไปไหม